สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็นานๆจะได้พบกันนะครับ นี่ก็ ห่างเหินกันเป็นเดือนเหมือนกันครับ ก็ได้มาพบปะกันในเรื่อง คุยเรื่องไก่ชนนี่แหละครับ <coughs> ก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฝนก็ตก ไก่ก็ ขนงอกครับ ขนปีกงอก งอกแซมกันเยอะ จะปั๊มก็ ปีกหักครับ ปีกหลุดออกมาเลย ปีกที่ว่าเป็นหลอด ยาวสักนิ้วสองนิ้วเนี่ย เกือบทุกตัวครับ เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมี ไก่เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีก็ เช็คดูก็จะเป็นฝืนๆไก่ครับ ตัวปั้มเสร็จก็ป่วยเหมือนป่วยเลยเจ็บ เพราะว่ากำลังหลบหลีก ไม่ค่อยดีนะครับ เบอร์แข้งก็ คือเป็นช่วงไก่ลอยๆเนี่ยแหละครับ ไก่หน้าฝนนะครับ ไก่ที่ว่าปีกเคลื่อนปีกแซมเนี่ยก็จะเป็นอาการอย่างนี้แหละครับ พี่น้องก็ ออกกำลังกายเบาๆไปก่อน การเรือนะครับ วิ่งสุ่มมั่งอะไรมั่งไป อย่าเพิ่งเป็นหนักนะครับ รอให้ปีกมันเต็มก่อน เราก็จับไก่หนุ่มมาทำเนื้อทำตัวเล่นไปก่อนนะครับ ทำเนื้อทำตัวปั๊มสนุกสนุกไปก่อนไก่หนุ่มครับ ไก่หนุ่มที่ไม่แซมไม่งอกกับเขานะครับ ปีกขนนะ เล่นอย่างนั้นไปก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การทำไก่มาล่อ ให้มันเก่งในยุคนี้ครับ 2568 นะครับ ไก่มาล่อนี่เป็นไก่ที่เพาะ ที่จริงก็เพาะไม่ยากนะครับ เพาะให้วิ่ง แต่ว่าเพาะให้เก่งเนี่ยค่อนข้างยากครับ ได้จำนวนตัวที่น้อยนะครับ สำหรับผู้ที่ เพาะม้าล่อเนี่ยน่าจะรู้ดีนะครับ มันได้ตัวเก่งน้อย บางตัว ก็ 2-3 นาทีก็วิ่งแล้วครับ วิ่ง วิ่งไม่ตีไก่เลย ส่วนเยอะนะครับ แต่อย่างนั้นก็คือ ถ้าไม่ค่อยตีไก่เลยมันก็ยากครับ เวลาเราออกไปเนี่ย มันจะ เอาไปหนีเขาครับ มันคล้ายๆว่าเอาไปหนีเขา ไม่ได้เอาไปต่อสู้เขา มาล่อมันจะชนะได้เหลี่ยมแบบนั้นแหละครับ ถ้าเอาไปตีหน้าร้อนก็อาจจะดี แต่ว่าของเรามันต้องเลี้ยงถึงนะครับ อายุถึงไม่ใช่วิ่งไปวิ่งมาของเราหมดก่อนนะครับ หมดก่อนก็จะมองออกนอกสังเวียนแล้วทีนี้ ถึงหน้าร้อนเราจะออกไปตีกับเขาไปชนกับแข่งขันกับเขาเนี่ย เราก็ต้องเลี้ยงของเราให้ดีนะครับ มาล่อเนี่ยมาล่อเลี้ยงยากนะครับ ถ้าสุขภาพไม่ดีหรือว่า มีแซมมีอะไรอย่างเงี้ย มันจะบางทีไม่ค่อยอยากจะสู้ไก่นะครับ คนเลี้ยงม้าล่อต้องเป็นคนใจเย็นนะครับรู้นิสัยไก่นะครับ ทางที่ดีมือใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้เล่น ไก่อย่างตีครับไก่แบบ ไก่บ้าตีดีกว่า อย่าเพิ่งไปเล่นไก่พวกนี้ เพราะไก่เหลี่ยมเนี่ยไก่ม้าล่อเนี่ยมันจะเป็นพวก มือเก่าๆนะครับเลี้ยงพวกเข้าใจไก่ ถ้าเราเข้าใจไก่ลักษณะแบบม้าล่อเนี่ย ถ้าไม่พร้อมก็อย่าพึ่งนะครับ ม้าล่อจะเอาออกแสดงตอนไหนก็คือช่วงที่มันพีคที่สุดร่างกายที่ว่า ตอนเราซ้อมดูเนี่ย ไก่พวกนี้จะอยากตีไก่มากจะบ้ามาก มันจะเป็นช่วงๆครับไก่เนี่ยไก่ชนเกือบทุกชนิดนี่แหละผมว่า มันจะมีช่วง drop ช่วง peak เนี่ยเราบางทีเราไปเข้าคอร์สเนี่ย เข้าคอร์สเสร็จเนี่ยบางทีร่างกายไก่เนี่ย มันยังไม่ใช่ช่วง peak ของมัน ถึงว่าตัวมันจะเก่งแต่ว่ามันมีขึ้นมีลงเหมือนเราเนี่ยครับ สุขภาพมีขึ้นมีลงบางวันเราก็เหมือนจะแข็งแรงนะครับบางวันเราก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีแรง เหมือนเรานี่แหละครับ ไก่ถ้าเราปั้มดูพวกม้าล่อเนี่ยถ้าเราปั้มดูแล้วมัน มีอาการอยากจะตีไก่ครับ มีอาการที่อยากจะตีไก่เคี่ยนไก่ อย่างเงี้ยสมควร แสดงว่าร่างกายมันช่วงขาขึ้นครับช่วงขาขึ้นก็ เอาออกไปแสดงแข่งขันได้นะครับ ถ้าช่วงลอยๆเนี่ยวางไปป้องกันตัวซะส่วนมากไก่บางตัวนะครับไก่บางตัวป้องกันตัวซะส่วนมากนี่คือไม่อยากสู้ไก่ละ จริงไก่มาล่อนี่จะเป็นนะครับ ไก่ตระกูลมาล่อ พี่น้องมือใหม่คือ ยังไม่แนะนำให้เล่นม้าล่อนะครับ ถึงมันจะเก่ง ก็เลยจะมาบอกว่าการจะเพาะม้าล่อให้เก่งยุคนี้คือไม่ต้องไปวิ่งมากแล้วครับใครมีก็อย่าไปทิ้งนะครับ ใครมีตัวผู้อยู่ที่ว่ามัน ค่อนข้างที่ว่าจะเบอร์แข้งดี วิ่งสวย แต่จริงๆม้าล่อเนี่ยมันจะ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ยางแตกจริงๆ ก็ได้กระตังยากครับจบเกมยืดเยื้อเหมือนกัน บางทีก็หลายไฟนะครับ2ไฟ3ไฟเนี่ยก็ยัง ไม่ได้ไฟอะไรยังไม่ได้เงินเนี่ยครับยังไม่ชนะ บางตัวมันเพาะให้เก่งยากนะครับมาล่อ ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ คือเพราะยุคใหม่เนี่ย ยุคนี้คือยุคเชิงมัน drop ลงแล้วนะครับ เมื่อก่อนเราติดมาล่อคือ 3-4 ปีก่อนเนี่ย เชิงบูมมาก ผมก็ทำมาล่อมาตลอดนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่เคยได้ไปปั้มกับเชิงนะครับ เพราะว่าเชิงเนี่ยมัน ไก่แล้วหนุ่มอยู่ไก่พม่าแล้วหนุ่ม ไปวางกับเชิงเลยไม่ได้ครับหนึ่งละขนมันกัดขนก็เจอกระจายหมดเลยหลัง โล่งเตียนเลย ถึงไก่เราจะเก่งเราก็เอาจำหน่ายไม่ได้ตัวเนี้ยไปออกชนก็ มันไม่สวยครับหาคู่ยากแบบนี้ นี่ผมก็ไม่ได้เน้นไปชนนะครับเน้นจำหน่ายทำตัวจำหน่ายอย่างเงี้ยถ้าไม่มีขนก็คือเขาไม่เอา ก็ไม่รู้คนทุกวันนี้ก็คือจะสเปคสูงหน่อยนะครับ คือไก่จะเก่งอย่างเดียวก็ไม่พอต้องสวยด้วยอีก ครับมันทำให้คน เพาะไก่เนี่ย มีงานเพิ่ม เก่งก็ยังไม่พอเก่งนะ ถ้าเราไม่เน้นยังไม่สวยนะคือเก่งเอาไปชนก่อน ตัวชนะบ่อยๆครับมันดูไปดูมาเดี๋ยวมันจะสวยมันเองถ้ามันเก่ง ทีนี้เราค่อยปรับปรุงเรื่องความสวย เพราะว่าคนน่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคน ไอ้ตัวนึงเก่งแต่ขนยับยับขาดขาด อีกตัวนึงก็สวยเลี่ยมเลยแต่ว่าความเก่งน้อยกว่าไอ้ตัวขนยับขนขาดแต่เขาจะเลือกซื้อตัวขนสวยนะครับ เกือบทุกคนนะครับ 90% ก็ไม่รู้ว่าจะ เลี้ยงไก่สวยหรือเลี้ยงไก่เก่งนะครับแต่จริงการเอาไปแข่งขันเนี่ย ต้องเน้นความเก่งก่อนครับ เน้นการ แข่งขันกับคู่ต่อสู้นะครับเน้นแผลเน้นความเก่งก่อนที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้ แต่คนเกือบ 90% เนี่ย จะต้องเอาสวยด้วย จะขายได้นี่ครับวงเวียนมันนึงมันเพาะไปยากเหมือนกันนะครับคนเพาะเนี่ย ทีนี้เพาะม้าล่อยังไงยุคนี้จะให้มันเก่งเพราะว่าเชิงมันเบาลงไปแล้วเมื่อก่อนเราติดม้าล่อไว้เพื่อหนีเชิงแต่ก็เลี้ยงจริงๆก็ไม่เอาไปชนนะครับเพราะว่า มันเกิดความเสียหาย ฉะนั้นแล้วยุคนี้เป็นไก่ที่ว่า พม่าตีพม่าซะส่วนใหญ่ครับ ไอ้ม้าล่อที่วิ่งยาวๆเลยเนี่ยไม่ค่อยตีเขาเนี่ย ถ้าเป็นอาจารย์ได้ก็เป็นอาจารย์ไปก่อนครับพาวิ่ง แต่พาวิ่งเราต้องตั้งเวลาไว้ประมาณสัก ถ้าไก่มันเริ่มแข็งๆแล้วตั้งเวลาไว้สัก25 นาทีนะครับ อย่าไปเอา20 นาทีเพราะว่ามันไม่ค่อย ออกอาวุธกัน มันจะเป็นการเหมือนออกกำลังกายมากกว่าดีก็วิ่งสุ่มครับ25 นาทีถ้าไก่ไม่ค่อยชนกันไม่ค่อยทำร้ายกันไม่ค่อยออกแข้ง เป็นอาจารย์อย่างดีครับ พอมาล่อเนี่ยอาจารย์จะเยอะ เพราะว่าตัวเก่งมันน้อย ไอ้ที่ผมมีผมเพาะมา 3-4 ปีเนี่ยเดินสายมาตลอดเลยม้าล่อทั้งนั้นแหละครับ ม้าล่อตีกระเดือกตีกระเดือกตีคอนี่แหละ มันจริงๆแล้ว มันหาตัวเก่งค่อนข้างได้จะน้อยมีไหมก็มีนั่นแหละครับ บางตัวก็แข็งแรง แข็งแรงแต่อันแรกจะวิ่งซะส่วนใหญ่ จะเป็นการวิ่งซะส่วนใหญ่ตามสายพันธุ์เขา ไก่ม้าล่อเนี่ยจะตีไก่ก็เมื่อต่อเมื่อว่า ไก่หยุดกันแล้ว มันต้องดูคู่ต่อสู้ว่าเริ่มแผ่วเริ่มอะไรนะมันถึงจะ คล้ายๆว่ากลับมาตี นะครับ ก็ทำให้บางท่านผู้ใจร้อนเนี่ยไม่ชอบ ผู้ใจร้อนจะไม่ชอบ ก็เลยว่าช่วงเนี้ยมันไม่มีเชิงตีแล้วก็มาแปลงสายพันธุ์ซะก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับมาล่อตัวที่ พี่น้องชื่นชอบ เราไปหาตัวเมียครับตัวเมียที่ลักษณะหยิบหน้าคางแข้งเปล่าเร็วๆหรือว่ากระแส มาแรงๆคือใครมีไก่แข้งหน้านั่นแหละ ใครมีไก่แข้งหน้าตัวเมียนะครับ เน้นตัวเมียเพราะว่าลูกชุดแรกมันจะได้เล่นเลย เพราะว่าตัวเมียถ้าก็เดินเลือดมาดีๆนิ่งๆเนี่ย จะกระเดียดออกไปทางตัวเมียน่ะเยอะนะครับ มีคนพ่อไก่จะ อาจจะเข้าใจคล้ายๆกันนี่นะครับเพราะว่าตัวเมียต้อง เราจะยัดเลือดตัวเมียเนี่ยไว้2 3 4ช่วงเรื่อยๆนะครับ การพัฒนาไก่ต้องไปฝากยีนไว้กับ ตัวเมียนะครับ ส่วนตัวผู้ถึงจะเลือดนิ่งก็จริงมันต้องนิ่งจริงๆตัวผู้เราก็ใช้เป็นตัวเสริมนั่นแหละ แต่ถ้าตัวผู้ คล้ายๆว่าเลือดนิ่งคล้ายๆกันมันก็จะออก เลือดมันจะออกมาแบ่งกันเหมือนกัน อย่างเช่นสายสีเทาสายดังๆเนี่ยสายโกเซมอย่างเงี้ยค่อนข้างนิ่ง แต่เราก็อย่าเอามาทำเลือดร้อยครับ ไอ้นั้นถ้าได้ตัวผู้มาก็มาใส่ตัวเมียสายพม่า ที่มีเหลี่ยมลีลาเยอะๆ แข้งจัดๆลูกมาจะได้เล่นครับเพราะว่า ขออนุญาตอ้างอิงนะครับสายเขาสายนี่จะดีเรื่องกระดูกโครงสร้างจิตใจนะครับ สายโกเซมเนี่ยที่เราเอามาบวก การอดทนสูงนะครับ โดนเท่าไหร่ก็ พวกนี้ต้องถึงดีกาจริงๆต้องคล้ายๆว่า ไม่ได้ตีเขาเลย อย่างนั้นถึงจะแพ้ได้แพ้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่แพ้นะครับ แต่ข้อดีของเขาคือเรามาบวกกับแม่ลีลา ส่วนใครมีมาล่อที่ว่าช่วงนี้มันซบเซาเราจะเอาไปวิ่งหนีเขาอย่างนั้นมันก็ไม่ทันเกมละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราตี ส่วนมากเราจะชนกับพม่าด้วยกัน อย่างน้อยที่เปรียบพลาดก็จะเจอแค่ลูกผสม ลูกผสมเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบ กึ่งเกี้ยวคอเฉยๆแต่ตีแผลคล้ายๆพม่านี่แหละครับ ลูกผสมจะตีแผลคล้ายๆพม่าแต่ตีตั้งแต่ คอน้อยนะครับซอกคอขึ้นมาถึง เนี่ยครับใต้คอบางตัวอาจจะขึ้นกรามลูกผสมจะออกมาอย่างนั้นนะครับ ลูกผสมออกมาอย่างนั้น มาก่อยนะครับ แต่เป็นไก่ดีนะครับเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังเรื่องมาก่อยนี่เห็น ตัวหนึ่งครับเก่งมาก ที่เคยซื้อมาตอนแรกผมว่าจะซื้อนั่นแหละที่นี่ผม ไปยึดหลักการมากเกินไปคือว่า ไม่อยากจะมั่วกับเราทำพม่าง่อนอะไรนี่ก็อยากจะเดินสายไปอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วผมจะต้องทดลองทำดูนะครับเพราะว่าไก่บ้าตียังไงก็ มีโอกาสชนะนะครับเพราะว่า เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังครับเรื่องลูกผสมเก่งมากครับ ทีนี้ม้าล่อที่ว่าเรา วิ่งเกินไปเนี่ย เราจะพัฒนายังไงจะไปตีกับพม่าคือ หาแม่ไก่นี่แหละครับแม่ไก่แข้งหน้าจะจัด มาบวกกันชุดแรกก็อาจจะเลือกเอาครับ ชุดแรกก็จะมีแบบแข้งเปล่าเยอะขึ้น โครงสร้างขอให้โครงสร้างพ่อค่อนข้างดีหน่อยนะครับ ถ้าเราหาแม่เหนือมาเนี่ย พอแม่เหนือจะเป็นกระดูกเล็กๆกลางๆครับกระดูกเล็กกลางๆตัวผู้ ของเราเนี่ยถ้าได้28ก็ดี8 29 27 28 29นะครับ ตัวผู้ที่จะผสมกับตัวเมียเลือดสูงๆเนี่ย ให้มันอยู่ เวทนั้นลูกออกมามันจะได้เล่นครับ เพราะไก่สมัยนี้เวทนิยมก็คือลูกหนุ่มนะครับ2 โล 4 2 โล 5 2 โล 6ประมาณนี้แหละครับ จับเลี้ยงครั้งแรก7 เดือนนี่ถ้าได้2 โล 4ก็ดีครับ2 โล 4กว่าๆ2 โล 5เนี่ยพอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันจะขึ้น25หรือไม่ก็26เต็มที่ให้มันอยู่แค่นั้นแหละ ถ้ามันเก่งมันจะเล่นได้ยาวนะครับ ไก่สมัยนี้มัน แต่ก่อนนะมันฮิตจริงๆเลย27 28 29นะครับ ไก่ลอยนิยมเลยเมื่อก่อน แต่เหตุทำไมถึงว่าเดี๋ยวนี้ต้องให้เพาะ24 25 26นะครับโดยมากก็จะเป็นอย่างนั้นซะด้วย มันเล่นได้นานครับพอ มันเป็นอายุลูกแซมขึ้นมาเนี่ย อายุลูกแซมมาบางทีมันก็จะขึ้นขีดหรือ2 ขีด ครับมันจะยังเล่นได้อยู่นะครับเราแต่งตอแต่งอะไรก็สามารถ ไปเตะกับลูกหนุ่มได้นะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับการมองไก่ของคนมันไม่คือกันครับเราแต่งสวยๆไปมันก็เหมือนลูกหนุ่มนั่นแหละครับ ไม่มีใครตอบตรงเลยครับเวลาเปรียบไก่เนี่ยเราต้องใช้ประสบการณ์ดูไก่เป็นนะครับ เกล็ดไก่ถ่ายเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นขาวนะครับขึ้นลอกออกเหมือนกัน มันแกะได้ครับ ไก่ลูกถ่ายเกล็ดมันจะลอก พอลอกออกมันก็เหมือนเกล็ดหนุ่มแต่ว่าความเผยออกของเกล็ดแข้งมัน จะชัดเจนกว่าไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มจะเกล็ดเรียบๆนะครับ ถ้าลูกอายุ ลูกถ่ายเนี่ยลูกถ่ายคือ ไก่จะชน2 ขวบเกือบ2 ขวบละประมาณ10เกือบ20 เดือนนี่แหละประมาณนั้นแหละไก่จะถ่ายทั้งตัว นั่นคือไก่ลูกถ่ายนะครับ เกล็ดถึงเราจะแกะออก เกล็ดที่มันขาวๆนะครับมันแกะออกได้ครับ เราเกล็ดมันจะเป็นเกล็ดใหม่แต่ว่าความเผยอของเดือยเนี่ยมันจะ ยังเยอะอยู่ ดูให้เป็นอย่างนี้นะครับ นั่นคือลูกอายุ ไก่ลูกหนุ่มส่วนมากเกล็ดจะเรียบๆค่อนข้างจะเรียบนะครับ พูดถึง วกไปวนมาการผสมนะครับให้มันเก่งช่วงนี้เราตีกับพม่าคือม้าล่อเราก็อย่าไปทิ้ง เราเอาไอ้แม่พวกนี้มาใส่มัน พอใส่ปั๊บมันจะเป็นเราจะเลือกคัดเลือกเอาว่า ไอ้ไหนแข้งหน้าทีๆ แต่ความล่อเนี่ยจะมีบ้างไหมผมคิดว่าน่าจะมี ถึงพ่อจะให้ไอ้นี่น้อยก็จริงแต่ว่า มันยังไงก็ต้องออกครับมันเป็นยีนเด่นที่ว่ามันลบไม่ออกหรอกครับชุดแรกอะ ชุดแรกการ ผสมพันธุ์กันเนี่ยมันจะ ต้องออกทั้งสองฝ่ายอะฝ่ายไหนยีนเด่นแบบไหนการล่อนี่ก็เป็นยีนเด่นอย่างหนึ่ง ที่อยู่ในตัวไก่ที่มาแฝงเข้าไว้ นะครับแต่เราให้เลือกไอ้ตัวที่ว่า ไอ้ที่ออกแข้งบ่อยๆครับ ออกแข้งบ่อยๆที่ว่าขยันเสิร์ฟหน่อยขยันออกอาวุธหน่อย เลือกตัวนั้นไว้ทำสายต่อนะครับ ส่วนตัวไหนที่มันวิ่งไปทางพ่อมากนั่น ก็ดูว่ามันใช้ชนได้ไหม ถ้ามันใช้ชนไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นอาจารย์ก่อนพวกนี้เป็นครูมวยชั้นดีนะครับ พาวิ่งเนี่ยดีมาก นะครับมาล่อยุคนี้คืออย่าเพิ่งไปทิ้งมันไอ้ล่อยาวๆไอ้พวกล่อสั้นสลับยาว เอามาผสมกับแม่แข้งหน้า หรือแม่หยิบหน้าคางแข้งเปล่าทีๆนะครับลูกออกมามันจะเป็นคล้ายๆบางตัวก็ออกลำวงครับ บางตัวออกชิ่งออกหน่อยๆ บางตัวก็ออกมีวิ่ง วิ่งแต่อาจจะสั้นลง นะครับ สั้นลงเพราะว่าเราใช้ฝ่ายแม่เป็นฝ่ายที่ไม่วิ่งนะครับ ฝ่ายแม่เป็นฝ่ายจะเหลี่ยมก็ได้เหลี่ยมแต่ว่าขออาศัยแข้งหน้าแข้งเปล่าเยอะๆนะครับ จะออกมาเป็นประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเราไปใช้แม่ม้าล่อ บวกพ่อ แข้งหน้าแข้งเหลี่ยมเนี่ย มันทำหลายชั้นครับ ออกมามันจะไปทั้งแม่ซะส่วนเยอะก่อนจะเป็นม้าล่อเหมือนเดิมแหละ หรือใครที่เอาจะลงเหล่าม้าล่อบวกม้าล่อนั่นก็ล่อมันอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้มาหันออกอาวุธมากกว่าคือ ใช้ตัวผู้เป็นม้าล่อนั่นแหละบวกตัวเมียแข้งหน้าจัดๆจะหยิบหน้าคางก็ได้จะแข้งเปล่าด้วยก็ได้ส่วนมากพม่ายังไงก็ต้องมีแข้งเปล่านะครับ ออกมาลูกจะ ค่อนข้างได้เล่นในสมัยนี้นะครับเพราะว่าเรา พม่าเจอพม่าซะส่วนใหญ่ ไอ้ที่เราคงไว้นี่คือเหลี่ยมการชิ่งออกเท่านั้นเองนะครับ คือบางพม่าบางเหล่าเขาก็มีกอดคอนะครับ พม่าบางเหล่ามีล็อกมีกอดเราเหมือนกันหรือเป็นลูกผสมก็จะมีเกี่ยวคอกอดคอล็อก ถ้าเราติดเชื้อ มาล่ออยู่ด้วยเนี่ยมันจะออกเป็น นะครับการวิ่งเอารักษาตัวรอดได้อยู่แต่ไม่ใช่ว่าหนีจน ไม่ค่อยตีไก่ครับอย่างนั้นมันประสบ ผลสำเร็จได้น้อยนะครับ เนี่ยแหละมันถึงทำให้ว่าเพาะไก่ม้าล่อเนี่ยเพาะให้เก่งอะยากครับเพาะให้วิ่งอะง่าย แต่มันหาตัวเก่งอะน้อยครับ ไก่ที่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ต้องขยันออกอาวุธครับ บางตัวก็บ้าตีบ้าทีเลยต้องดูด้วยว่ามัน แต่คนมักจะดูว่ามันไม่แม่นครับไก่ถ้าตีวงแดงบริเวณใบหน้าเนี่ยครับเรียกวงแดงครับแต่สีแดงๆก็คือเรียกวงแดงนะครับเซียนไก่ก็จะเรียกอะไรที่รวบรัดอย่างนั้นน่ะ สำหรับมือใหม่ที่ไม่เข้าใจนะครับวงแดงก็คือส่วนที่เป็นสีแดงเลยครับตั้งแต่ คางขึ้นมายัน หน้าไก่นี่แหละเขาเรียกวงแดงครับแผลพม่าส่วนมากจะตีแผลนั้นนะครับ ไก่บางตัวที่ว่าขึ้นทีๆแต่ดูเหมือนไม่ถูก จริงๆแล้วผมก็ว่ามัน น่าจะไม่ใช่ครับต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยเพราะว่าไก่สมัยเนี่ยเขาพัฒนามาเยอะแล้วล่ะ ต้องดูว่าไอ้ไก่ตัวถี่ตัวนั้นน่ะมันกล้ามเนื้อมันดีไหมการขึ้นสเปซสปะหรือยังหรือว่า แต่ความแม่นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีอยู่ มีทุก เกือบสายพันธุ์นะเขาคัดสายพันธุ์มากันสมัยเนี้ย เพียงแต่ว่าไอ้ตัวคู่ต่อสู้เนี่ยมันน่าจะเป็นไก่เหลี่ยม ไก่เหลี่ยมโยกหลบหัวได้ครับเพราะพม่าบางตัวจะไม่ตีแผลอื่นเลยจะตีแต่วงแดงได้ไอ้วงแดงเนี่ยมันโยกหลบได้ครับ ทำให้ดูไก่เราเหมือนไม่แม่นนะครับ แต่จริงๆต้องเนี่ยผมให้เช็คไก่ต้องดูว่าทำไมถึงต้องดูถึง 3-4 ครั้งนะครับ ไก่ต้องเช็คดู 3-4 ครั้งครับ แล้วก็ให้ระยะห่างกันเนี่ยคือหมายความว่า14 วันครั้งหนึ่ง14 วันต่อครั้งนะครับ ไก่เมื่อมันได้4 ครั้งเนี่ย อายุมันจะเพิ่มมา2 เดือนครับ ความแข็งแกร่งก็จะได้ละ อะไรต่างๆก็ได้ต้องให้เว้น14 วันนะครับ เราจะรู้แล้วว่าไก่ตัวเนี้ยมันใช้ได้ไหมผ่านไหม เพราะว่าไก่มันมีอยู่ มันมีหลายอย่างครับบางตัวก็ เก่งขึ้น บางตัวก็แย่ลง แต่โดยมากให้ไป 60% 70% เนี่ยจะแย่ลงครับ ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันเหมือนการขังสุ่มของเราเหมือนการเลี้ยงดูของเราเนี่ยมันทำให้ไก่แต่บางครั้งมันผิดธรรมชาติไป จากมันเคยวิ่งเล่นวิ่งหากิน ออกกำลังกายเรามาขังสุ่ม ไก่ทำไมถึงเลวลงนะ ไก่บางตัวมันแย่ลงโดยมากจะแย่ลงครับ ตามประสบการณ์นะครับ ไอตัวบางตัวที่ว่าดีขึ้นเนี่ยส่วนมากจะเป็น ไอพวกโครงสร้างดีกล้ามเนื้อดีพวกนี้จะออก ตอนแรกออกเหมือนไม่เก่ง ไอพวกนี้ปั้มดูแบบโอ้โหอืดมากอืดอาดนะครับ แต่มีความอดทนสูงเนี่ยไอที่เขาทำสายพันธุ์มาเนี่ย แต่พอไอพวกนี้เราเข้าคอร์สดูไม่ต้องเข้าคอร์สนะครับคือเว้น14 วันปั้มครั้งหนึ่งเนี่ย เมื่อครบ4 ครั้งเนี่ยไก่มันจะถ้าเราจับขังประมาณ7 เดือนนะครับ ไก่มันจะได้9 เดือนพอดี9 เดือนพอดีเนี่ยเราจะรู้ว่าไก่ตัวเนี้ย ต้นยกเป็นยังไง กลางยกเป็นยังไงปลายยกเป็นยังไงนะครับ บางตัวเก่งต้นยก หลังยกเพี้ยนหมดนะครับเนี่ยไก่มันมีหลายอย่างนี่ที่ให้เช็ค4ครั้งเนี่ย4ครั้งเว้นกัน14วันเนี่ย อายุไก่มันก็จะได้พอดีคือเราไม่ได้ไปหักโหมนะครับ8เดือน4ครั้งนี่ก็เกินไปนะครับ8เดือน4ครั้งนี่เกินไป ไม่ได้นะครับมัน ไม่มีไก่ตัวไหนอยู่ได้นะครับ มันไม่ใช่ไก่ลูกอายุไก่ที่จับเลี้ยงใหม่ๆ7เดือนเนี่ย7เดือนมันสู้ไก่แล้วที่จริงไก่มันสู้ไก่ตั้งแต่6เดือนกว่าๆก็สู้แล้ว ถ้าเราปล่อยคุมฝูงคุมตัวเมียเล่นๆตามธรรมชาติเนี่ย ถ้ามันเริ่มมาเลาะสุ่มที่เราเลี้ยงนี่ว่าเราไม่ได้มีอะไรกั้นไก่ขังสุ่มอ่ะ จะเริ่มวุ่นวายไงผมจะจับขังเลย บางทีก็6เดือนครึ่ง ก็ไม่ได้ทำตัวมันหรอกบางครั้งก็จับมั่งบางครั้งก็ไม่จับก็รออายุมัน พอเห็นมันคึกมันขันดีเนี่ยเริ่ม7เดือน7เดือนก็เริ่มเตะเช็คนั่นแหละครั้งแรกอย่าไปนับนะครับครั้ง5นาที10นาทีไม่ได้นับนะครับ ไอ้4ครั้งนี่คือเต็มอันนะครับ ไก่บางตัว2อันก็รู้ละ เว้น14เว้น14นี่ก็คือ1เดือนละครั้งที่2บางทีก็รู้ละ ว่าใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็คืออะไรที่ต้องคัดทิ้งคือปากช้า ปากช้า พวกนี้ต้องคัดออกไว้ก่อนเลยหรือไม่ก็เป็นไก่นวมไปก่อนนะครับบางที2ครั้งก็รู้ละ แต่บางตัวทำไมถึงต้อง4ครั้งบางตัวมันรอ มันยิ่งแข็งยิ่งเก่ง ยิ่งแข็งยิ่งดีอาวุธหนักขึ้น นี่แหละครับถึงให้ต้องเช็ค4ครั้งไก่จะได้อายุ9เดือนพอดี9เดือนพอ4ครั้งก็ลอง สำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับก็ ไปทดลองเขาเรียกว่าไล่แข็ง ไล่แข็งยังไม่ถึงกับไล่อันนะครับไล่แข็งก็คือว่า2อันบ่อนป่าครับบ่อนป่าหรือตามซุ้ม แต่พันพัตเตอร์จริงนะครับ ก็วางเงินกันด้วยพอสมควรนั่นแหละนั่นเขาเรียกว่า ไล่แข็ง2อันครับ2อันนี่เรียกว่าไล่แข็งนะครับแต่เข้าชมรม3อันหรือ4อันนี่เขาเรียกว่าอันนั้นก็เรียกว่าไล่อันไปแล้วครับ คือไล่อันไล่ เหมือนเอาจริงแล้วแหละ นะครับ ชมรมเหมือนเอาจริงแล้ว เหมือนแข่งขันจริงแล้ว นะครับแต่ไล่อันดำบ่อนป่าเนี่ย2อันนี่เรียกไล่แข็งครับไล่เอาความแข็ง แต่บางตัวถ้ามันเก่งก็นอกก็ได้เหมือนกันนะครับที่เราทำตัวไป4ครั้งแล้วเนี่ย ไก่มันอายุ9เดือนแล้วเนี่ย ทีนี้พอถ้ามันเก่งจริงอ่ะเราก็ ต่อไปก็ต้องเอามาทำตัวละไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันผ่านบ่อนป่านะครับบ่อนป่าคือไล่แข็ง จะไล่กี่ครั้งก็ได้นะครับ บ่อนป่า ดูว่ามันแข็งแรงนอกไก่ดีมากจริงอ่ะสองครั้งบ่อนป่ายังไงก็ออกชมรมได้ ชมรมเราก็เพิ่มเดิมพันเข้าไป นะครับ เพิ่มเดิมพันเข้าไป เพราะว่าชมรมเนี่ยมันจะ คล้ายๆบ่อนใหญ่แล้วแหละแต่ไม่ได้ว่าตีอลังการกันขนาดนั้นนะครับไม่ได้ตีมากแต่ว่าเขาเล่นนอกกัน เล่นนอกกันแล้วส่วนใหญ่นะครับเป็นอย่างนั้น ครับวันนี้ก็จะมาย้อนหัวข้อนะครับมี2หัวข้อนั่นแหละคือ เพาะม้าล่อให้มันเก่งขึ้นครับคือเพิ่มการออกอาวุธให้มากขึ้นครับวิ่งให้น้อยลง เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ไปตีกับเชิงนะครับช่วงนี้ส่วนมากก็จะ เจอพม่าด้วยกัน นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งมาก ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับต้องวิ่งเยอะวิ่งยาว วิ่งเยอะวิ่งยาวนี่คือชนะเขาด้วย อาการเขายางแตกครับ วิ่งจนจะเป็นลมนะครับไก่บางตัววิ่งตามมันจะเป็นลม วิ่งมากยิ่งหน้าร้อนเนี่ย ตัววิ่งตามจะเป็นลมแพ้เพราะท้อครับถอดใจ บางทีไม่ได้ท้อเพราะไอ้โดนแข้งเราหรอก บางทีเรากลับหันมาเนี่ยเขาหัวลุกหัวชันละ หนีไปเลยเพราะว่าเขา ท้องเขาเองนะครับ คือเราเพาะให้มัน ออกอาวุธเยอะดีกว่าครับช่วงนี้เจอพม่าแต่อาศัยว่าเหลี่ยมม้าล่อที่เราแฝงไว้นะคือให้มันมีเหลี่ยมที่ออกได้เผื่อเจอลูกผสมเท่านั้นเอง เผื่อเจอลูกผสมที่ว่าเข้าคุกวงในเรา มันสามารถชิงออกได้นะครับ แล้วก็ หัวข้อที่2ก็คือว่าเช็คไก่ทำไมถึงว่าต้องเช็คถึง4อันนะครับ4อัน4ครั้งนั่นแหละ คืออันนี้คือเช็คดูไก่ เช็คดูไก่ตัวที่เราจะออกไปแข่งขันนะครับคือว่าให้มั่นใจ เพราะบางตัวมีเลวลงบางตัวดีขึ้นนะครับ สุดท้ายเราต้องเช็คถึง4อัน นะครับตัวไหนที่ว่าแข็งแรงเบอร์แข้งหนักเบอร์แข้งดีเนี่ยจะรู้4อันเนี่ยรู้ครับ2เดือน4อันเนี่ยจะรู้แล้วเพราะว่าเราใช้เวลาถึง2เดือนนะครับ อย่าไปจับมาเดือน2เดือนแล้วออก ไปเลยนะครับดังนั้นเลี้ยงไก่ก็คือว่า มือใหม่ๆอย่าไปเลี้ยงไก่ตัวเดียวนะครับอย่าไปเลี้ยงไก่สุ่มเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานโรงงานให้แฟนขุนข้าวหรือพ่อแม่ขุนข้าวให้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ยังจะอยากจะออกไปสนุกกับ เพื่อนฝูงหรือต่างซุ้มนะครับมันจะจับบ่อยเกินไป ควรจะมีสัก2สุ่มหรือ3สุ่มครับเอาไว้เวียนกัน เวียนรอบกัน อย่าไปเล่นตัวเดียว เล่นตัวเดียวคือเราจะจับมันอยู่นั่นแหละอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งเนี่ย ไม่น่าจะเกิน3ไม่ถึง4เที่ยวหรอกน่าจะเสียนะครับน่าจะเสียเราจับบ่อยเกิน นะครับมันต้องมีหมุนเวียนคือ2ตัว สมมติว่า2ตัวก็สลับ อาทิตย์นี้เอาตัวนั้นออกนะครับพอเราหยุดงานตัวนี้เอาออกไปปั้มนะครับปั้มนอกซุ้มปั้มสนุกสนานกันนั่นแหละปั้มไล่แข่งกัน อีกอาทิตย์หนึ่งก็เอาอีกตัวหนึ่งครับ ใช้อีกตัวหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปจับตัวเก่าให้มันเสียนะครับ ออกทุกอาทิตย์เสียนะครับ ไก่ทนไม่ได้นะครับ เพราะว่าไก่เนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปปั้มนอกซุ้มเนี่ยมันไม่ได้ใส่ปากกันหรอก ไก่ใส่ปากมันต้องไก่เข้าคอร์สเข้าอะไรไปแล้วนะครับ ไก่หนุ่มๆเราจะต้อง ใส่นวมใส่ตุ่ม ใส่นวมใส่ตุ่มแต่ปล่อยปากดูตลอดนะครับเราจะดูการเปลี่ยนแปลงของมัน แต่ต้องพักถึง14วัน นะครับให้หายเจ็บเด็ดขาดก่อน หายเมื่อยหายเจ็บ ถ้ายังป่วยยังอะไรอยู่ก็14วันก็จะเพิ่งเอาออกนะครับ14วันนี่คืออาการ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ การ บาดเจ็บนะครับเพื่อเอาไว้14วันเนี่ย14วันยังไงก็จะเสด็จนะครับ เพราะว่าผมเคยจับไก่ตัวเมียให้ตัวผู้ผสมในสุ่มเนี่ย ตัวผู้หนุ่มมันไม่เข้าใจ มันเป็นตอนหัวค่ำด้วยผมเอาตัวเมียหย่อนเข้าไปในสุ่มเนี่ย มันตีข้อ ตีหลังมือผม ผมก็เลยได้บทพิสูจน์เลยผมกดดูทุกวัน ปรากฏว่ากดดูทุกวันเนี่ย เจ็บทุกวันกดมาอะไรก็เจ็บวันนั้นแหละคือเนี่ยอาการที่ว่า เจ็บในอยู่ ผมจะกดดูทุกวันเลยว่าไก่ที่มันโดนเนี่ยมันเจ็บกี่วันกันเนี่ย10 วันครับ วันที่10ผมกดดูเริ่มเบาแล้ว เริ่มจะไม่ใช่แป๊บแป๊บแป๊บแล้ว เนี่ยก็เลยกำหนดถูกแล้วแหละครับว่า14 วันปั๊มครั้งหนึ่งเนี่ยคือ ให้หายเจ็บก่อน เพราะไก่ที่ยังไม่หายเจ็บน่ะ จะถอดใจง่ายเพราะไปโดนอันเก่าบางตัวก็เมื่อยกล้ามเนื้ออยู่ บางตัวก็เจ็บอันเก่าอยู่ที่โดน เราไปโดนซ้ำอีกอย่างเงี้ย เราก็จะไปว่าไก่ใจไม่ดีที่จริงมันท้อนะครับ ไอเราปวดเมื่อยอยู่ ได้รับบาดเจ็บมาตกนั่งลงนั่งร้านหรือล้มอะไรเงี้ย ยังหายเจ็บไม่ดีแล้วเขาใช้เราไปทำงานเนี่ย ไปขุดดินไปอะไรอย่างเงี้ยมันประสิทธิภาพมันจะไม่เต็มร้อยเหมือนเรานี่แหละครับ ให้มันหายเจ็บดีๆก่อนไก่ก็เหมือนกันนะครับไก่ไปปะทะกันเนี่ยเจ็บนะครับ นักมวยบางทีก็ต้องห่างกันเป็นเดือนนะครับพักเป็นเดือนนะครับคน ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ว่าเข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ คลิปนี้ก็ จากกันแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่นะครับด้วย เรื่องราวต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับที่ว่าเข้ามารับชมนะครับผม